จะเป็นโยกกูแห้งเว้ย
ไป
ปานใดน้อไอสิขอแล้วไอสิแต่ง ถ้าแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำฮอนขันมากอายมือได้แน่สิเฮวอนวอนเสียงสะลอนโหยโหว่าโอเคเนาะไปอายเอ้ยอายอย่าลายอย่าให้ทาโดนไป พอสิ้นฝนจะข้าวก็หนาวแล้วเนาะอ่ะขันมากอายสุขใจละที่น้องนี่รอทุกคืนนอน้องนี่นอนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนอนกอดแต่หมอน
โอ้ย จักเป็นท่าเต้นขดแม่มึงเนี่ยคือคน
โอ้ ย
คือคนปวดฝีอยู่ขี้ละแห่นี่เว้ย
ร้อนมาเต้นไหนเบิ่งเนี่ย
สิมาบอกจังสี่บ่ได้เด้อันนี้มันเป็นท่าฮิตใน TikTok ดิ
เออ
จะเอาแต่แม่มันสีเฮียน
เอาจ้ะ
เฮ็ดให้เบิ่งแน่หลอนมึงนั่นน่ะ
น่ะคือคนเป็นฝีนี่ อยู่จังสิ
เอาให้ได้บ่เอาไม้มา
เอา
เอาสองคนน่ะ
เจ้านำไป
เอาเจ้าเจ้าไป
มา
โอ๊ย
จับหรือจำท่าได้บ่ว่าหันน่ะ
เด็กหน่อยเล่นอยู่อูก็เฮ็ดเป็นตอนซ้ำนี้สิ
ผ้าเฮ็ดแน่สัน
มึงนั่นละ
มาอาจารย์ลาดเฮา
บ้าเนาะ
ตรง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 มากกว่าเด้อ
สิว่า ตรงตรงก่อน
เฮ็ดจังไหนก็หัวหน้า
โอ้ยนี่นี่
โอ้ย
โอ้นี่
นี่นี่
นี่
มันง่ายใส่ได้เลยนี่หลอน
เออ
กะเจแม่นอยู่กูแห้งเว้ยแหน่
โอ้ยเนาะ หัวมันกับภาษาค่ะโคตรเนาะเอาพร้อมนะคะ
เอา
ป่านใดเนาะไอ้สิขอแล้วไอ้สิแต่งอ่ะหาแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำฮอนขันมากอายกมือได้แม่แห่ว่านอนเสียงสะลอแล้วโหยว่าโอเคเนาะไอ้เอ้ยไอ้อย่าลายอย่าให้กระโดด พอสิ้นฝนจะเข้าก่อนเอาละเนาะขันมากอายสุขใจที่น้องนี่รอทุกคืนนอน้องนี่นอนนอนก่อนจะ
โอ้ ย ผีสูบสมองมึง
เอาพี่พี่
ให้กูเต้นเอาเงินล้านกูก็บ่ได้น้ำมูดอกแนวนี่
มันบ่แมนเป็นน้ำท่าเต้นเพิ่นดอก
มันเป็นน้ำยาง
มันเป็นน้ำสูสองโตนี่แหละ
โตจังไหนมาตัวว่าแม่นแมวเด้นี่
ผู้อื่นเต้นก็คือเป็นตะเบิงอยู่
โอ้ยตุยเต้นให้เป็นตะเบิงครับ
เนาะเนาะเอาเต้นยังเป็นตะเบิงเนาะ
โอ้ เงือดไหลาย